นะครับสำหรับรถคันนี้นะครับ ได้ เฉียวชนกับรถยนต์นะครับหรือว่า แต่สรุปแล้วรถยนต์ตัดหน้าใช่ไหม อ๋อเปิดประตูมาเรากำลังขับแล้วก็เปิดประตูโอ้โห โอ้นะครับ เหล็กพักเท้าเบี้ยว
ลงแล้ว
ช่างเขากำลังจะดัดพักเท้าอยู่นะครับ
อ๋อ
ทางนี้ก็เบี้ยวมาข้างหน้านิดหนึ่ง ก็ไม่นิดเลยครับ ส่วนยางพักเท้าก็ขาด ส่วนยางพักเท้าก็ขาดเลยนะครับ ชนแล้วขาดกระจาย
คนเยอะไหม
ดีที่มียางพักเท้า ส่วนแฮนด์ก็ไม่จอมือแฮนด์เบี้ยวครั้ง พอสมควรเนาะ โอ้ <laughs> คุณหมอ
ดัดให้หน่อยด่วน
ส่วนแฮนด์ ครับส่วนแฮนด์ก็เบี้ยวนะครับ
เอาดิ
แล้วถอดไปก็เจอ หนูกัดสายด้วย
ยี่
เอาคุณหมอเป็นไรครับ
น้ำมันหล่อลื่น
อ๋อน้ำมันหล่อลื่น น้ำมันเครื่องเนาะเอาสารหล่อลื่นจอนดูแลหน่อย เวสป้าหาที่ถ่ายเจอไหมเนี่ย
นานเลย เวสป้า
เวสป้า
เวสป้า ทางมันเครื่อง
วันนี้จัดน้ำมันเครื่องให้กับเวสป้านะครับ
นี่จะไปเข้าสำนักงานนี่เนี่ย
ฮะ
เตรียมจะไปเข้า
เอ๊ะแต่มาถ่ายสั้นเจ ถ่ายสั้น จะเปรง
สงสัย
ฝึกไทย
มีอยู่ไม่กี่หยดหรอมั้ง
อ๋อ
ไอ้นั่นไปก่อนน้ำมันแห้งแล้วยังไม่มามันจะเยี่ยมหัว
ครับ
สป้า
ตะเกียบ รถตะเกียบพยางพักเท้าเอาสีดำคืนหรือว่าจะเอาแบบสีสัน
สีน้ำเงินนั่นแหละ
โอ้ชอบเป็นสีเนาะไอ้สีดำมันล้มแล้วมันขาด
มันขาด
ไอ้สีน้ำเงินล้มคงจะไม่ขาดเนาะ งานเนี่ย
ผมจะไม่ขาดหรอก
ครับครับนะครับจัดสีนะครับวันนี้ นะครับสำหรับเวสป้านั้นใช้น้ำมันเครื่อง 1.2 ลิตรนะครับลิตรกว่า เราไม่มีลิตรกว่านะครับไม่เคยมีก็เลยเอาคัสตอนไป 0.82 กระป๋อง ที่เหลือเจ้าของบอกว่า ให้ทางร้านเอาไว้เลย
เอาช่าง
ถูกต้องไว้เติมคันหลัง
นั่นแหละ
ชู I love you หน่อยสิ
เจ้าของบอกแบบนั้นเจ้าของเวสป้า คุณหมอนะครับ
เก็บไว้ให้ด้วยเดี๋ยววันหลังมาเปลี่ยนอีกคันหนึ่ง
เอ้า อ๋อได้เลยครับฝากที่ร้าน
มาตรฐานมาตรฐานช่างชู5 นิ้วหน่อยครับ
มาตรฐานครับ ช่างฝีมือเอาโชว์5 นิ้วหน่อยครับช่าง
ฝั่งนี้ครับ
อีกข้างครับ
<laughs> I love you รักทุกคน
ก็กำลังประกอบนะครับ พอดีเจออุปสรรคหน่อยหนูกัดสายมัวแต่ต่อสายนะครับ ทำให้ช้าไปนิดหนึ่ง เอาเหล็กพักเท้าเอายางพักเท้ามา ส่วนยางพักเท้านะครับ เอาตะเกียบ
สีน้ำเงิน
เอาสีดำให้ตะเกียบตะเกียบว่าไง
เอาสีน้ำเงิน
บ้าแล้วช่างเนี่ยบอกว่าน้ำเงินคงใส่ไม่ได้ยินเราคุยกันนะตะเกียบเนาะ
ใช่
โอ้ยคนอะไรไม่ได้ชอบไม่ฟังคนอื่นบ้าง เจ้าของก็อยากได้น้ำเงินนี่
นะ
ไหนถูกว่าตะเกียบดูก่อน
ใช่ใช่
ไหนดูสิโอ้อันนี้ใช่ไหมครับ
ใช่
อ๋อ แต่เจี๊ยบว่าแบบเดิมๆไม่เอา ส่วนลูกยางก็เขาเรียกว่าสีอะไรนะตะเจี๊ยบ
สีน้ำเงิน
อ๋อสีน้ำเงิน จำได้ติดใจเลยนะครับของ ไอตอนที่รถชนแล้วพักเท้าหลุดปุ๊บแกคิดว่าต้องใส่สีน้ำเงิน ใช่ไหม จริงไหม
มาถึงก็มาคิดเอาที่นี่เลย
อ๋อมาคิดที่นี่ครับไม่ได้คิดมาจากบ้าน
เพราะเจ้าของรถตัวจริงยังเจ็บอยู่
ใส่แล้วก็ดูโดดเด่นนะครับโดดเด่นสวยงาม ถือว่าแต่งแอบแต่งเล็กๆครับผม
เสียงมันนิ่มดีว่ะ
นะครับยังไม่จอน ฮะ เป๊ะแล้วเนาะ คันนี้คือไปตลาดนะครับแล้วเจอรถ จอดผิดที่ใช่ไหมจอดเท่ากับเป็นการจอดย้อน
สอน
จอดย้อนแล้ว พอเราขับไปแล้วเขาก็เปิดประตูมาพอดี คือเขาก็ไม่ได้ตั้งใจนะครับแต่ว่าบังเอิญว่าจอดผิดแล้วอยู่ๆก็เปิดประตู ได้ที่แล้วเจ้าของลองสักนิดก็ได้เนาะเจี๊ยบเนาะ